ตู้ Telemedicine คือนวัตกรรมตู้ตรวจรักษาพยาบาลผู้ป่วยผ่านระบบแพทย์ทางไกล โดยไม่ต้องเดินทางมาพบแพทย์ทั่วไป หรือแพทย์เฉพาะทาง ติดตั้งที่โรงพยาบาลชุมชน หรือโรงพยาบาลศูนย์ มีระบบสารสนเทศ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ประชาชนทั่วไปที่มีสิทธิตามหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตความรับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยตู้ Telemedicine เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการตรวจโรคทั่วไป โดยเบื้องต้นก่อนเข้ารับการบริการที่ตู้ตรวจ จะต้องผ่านการคัดกรองจากพยาบาลวิชาชีพ หรือเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก่อนเสมอ วิธีการใช้ตู้ตรวจระบบแพทย์ทางไกลมี 5 ขั้นตอน 1. ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ 2. วัดสัญญาณชีพจรด้วยเครื่องตรวจอัตโนมัติ 3. ปรึกษาปัญหากับแพทย์ออนไลน์ 4. รับคำวินิจฉัยและคำแนะนำจากแพทย์ 5. รับยาที่หน้าตู้จ่ายยา โดยการใช้งานทั้งหมดที่กล่าวมาสามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้ เมื่อผู้ใช้งานอยู่หน้าตู้ให้สัมผัสหน้าจอเพื่อเริ่มใช้งาน กดปุ่มเริ่มต้นปรึกษาแพทย์ หากมีการใช้งานเป็นครั้งแรก กรุณาลงทะเบียน โดยวิธีการลงทะเบียนมีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 ลงทะเบียนโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ ให้ผู้ใช้งานกดที่ปุ่ม เบอร์โทรศัพท์ กรอกเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นจะมีข้อความให้ใส่รหัสยืนยัน หรือ OTP หากมีข้อมูลผู้ใช้ในระบบที่เคยลงทะเบียนไว้ ให้กดปุ่มถัดไป วิธีที่ 2 ลงทะเบียนโดยใช้บัตรประชาชน ให้ผู้ใช้เสียบบัตรประชาชนที่เครื่องอ่านบัตร และกดปุ่มบัตรประชาชน เมื่อเครื่องอ่านข้อมูลบัตรเรียบร้อยแล้ว จะเข้าหน้าถัดไป เริ่มต้นใช้งานด้วยบัตรประชาชน และแสดงข้อมูลที่ได้จากเครื่องอ่านบัตร และกดปุ่มถัดไป หากผู้ใช้ไม่ต้องการระบุตัวตน ให้กดปุ่มไม่ระบุตัวตน ผู้ใช้จะต้องระบุข้อมูลสุขภาพ เพศ อายุ ส่วนสูง น้ำหนักด้วยตนเอง เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ให้กดปุ่มถัดไป หลังจากลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว ให้ระบุว่ามีอาการแพ้ยา หรือแพ้อาหารหรือไม่ หากระบบให้เลือกระบุอาการ สามารถกดปุ่มเลือกอาการได้ไม่เกิน 5 รายการ แล้วกดปุ่มถัดไป จะเห็นการสรุปข้อมูลสุขภาพที่ผู้ใช้กรอกมาทั้งหมด แล้วกดปุ่มเริ่มต้นตรวจสุขภาพ ให้ผู้ใช้วัดอุณหภูมิ โดยใช้เครื่องวัดที่อยู่บนโต๊ะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป หน้าถัดไปให้ผู้ใช้สอดแขนไปที่เครื่องวัดความดัน แล้วกดปุ่มสีเขียว เมื่อวัดเสร็จจะมีข้อมูลมาที่หน้าวัดความดัน กดปุ่มถัดไป จะเป็นหน้าที่ระบบกำลังเลือกแพทย์ให้ ให้ผู้ใช้รอสักครู่ เมื่อระบบเลือกแพทย์ได้แล้ว จะมีข้อมูลของแพทย์แสดงบนหน้าจอ เมื่อแพทย์เข้ามาที่ห้องปรึกษาแล้ว ผู้ใช้สามารถวิดีโอคอลคุยกับแพทย์ที่ให้คำปรึกษาได้เลย เมื่อปรึกษากับแพทย์เสร็จแล้ว กดปุ่มถัดไป จะเป็นการให้คะแนนแพทย์ แล้วสรุปคำแนะนำที่แพทย์เขียนไว้ และกดปุ่มถัดไป หน้าถัดไปจะเป็นรายการยาที่แพทย์สั่งไว้ ให้กดปุ่มถัดไป กดยืนยันและพิมพ์ใบสั่งยา หลังจากนั้นจะมีใบสั่งยาพิมพ์ออกมา โดยใบสั่งยาจะมีข้อมูลและรายการยาที่แพทย์สั่ง ผู้ใช้เดินออกจากหน้าตู้ตรวจ ไปกดรับยาที่หน้าตู้สั่งยา เมื่อผู้ใช้รับยาแล้ว สามารถกลับบ้านได้ครับ และนี่คือวิธีการใช้งานตู้ตรวจระบบแพทย์ทางไกล โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่